สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนเถอะครูอยากสอน เรียนคณิตศาสตร์ง่ายๆสไตล์ครูเสือ สำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ในเนื้อหาของคณิตศาสตร์ม .สาม บทที่สอง เรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่าสอง วันนี้เราก็อยู่ในหัวข้อย่อยเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบโดยใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับ ในใบงานของครูเนี่ยก็คือใบงานที่ สิบสอง นั่นเองเอ่อก่อนมาเริ่มเรียนกันเลยเนี่ยเราก็ต้องมารู้จักก่อนว่าทฤษฎีบทเศษเหลือคืออะไร ทฤษฎีบทเศษเหลือเนี่ยมันมีนิยามนะครับหรือทฤษฎีบทเขาบอกว่าเมื่อ พี เอ็กซ์ นะครับ เท่ากับ a x กำลัง n บวก bx กำลัง n ลบหนึ่งบวก cx กำลัง n ลบสอง บวกไปเรื่อยๆครับ จนถึงตัวเลขตัวเลขหนึ่งครูสมมติว่าเป็นเลข k แล้วกัน เราให้มันเป็นพหุนาม ตัวนี้ px เนี่ยคือพหุนาม โดย a เนี่ยนะครับไม่เท่ากับศูนย์ และ พี ซี จะได้ว่า px เนี่ยหรือพหุนามเราเนี่ยหารด้วย x ลบ c ลงตัว หรือ อาจกล่าวได้ว่า x ลบ c เป็นตัวประกอบของ px นักเรียนมาดูตรงนี้นะครับ นักเรียนดูนิยามหรือดูทฤษฎีบทเนี่ยอาจจะยังงงๆอยู่ไม่เข้าใจ แต่ถ้านักเรียนดูตัวอย่างทำไมถึงเรียกว่าทฤษฎีบทเศษเหลือล่ะ นักเรียนดูครับ สมมุตินะนักเรียนอย่าเพิ่งลอกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวครูสมมุติว่า ครูตั้งโจทย์ใหม่นะครับ เช่นบอกว่าจงหาร จงหาเศษ จากการหาร x ยกกำลังสามลบ สอง x ยกกำลังสอง ลบ x บวกสองด้วย อะไรดีล่ะหารด้วย x ลบสามแล้วกัน ถ้าเป็นการหารปกติ นะครับ ถ้าเป็นการหารตั้งหารแบบปกตินะถ้านักเรียนจะหาเศษ ครูเขียนนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวครูพาพาทำเฉยๆนะครับ นักเรียนไม่ต้องลอก อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับตัวอย่างที่หนึ่งเลย ครูกำลังจะอธิบายว่าทฤษฎีบทนี้มันใช้ยังไง ขั้นแรกก็คือเขียนตัวตั้งไว้ในเครื่องหมายหารนะครับ หารยาวเนี่ย ก็ได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้ x กำลังสาม ลบสอง x กำลังสอง ลบ x บวกสองอย่างนี้ โอเคนะ อันนี้ครูทบทวนให้นะครับ ถ้าเป็นหาร หารยาวเนี่ยก็ตั้ง หาตัวมาคูณกัน หาตัวมาคูณไอ้ตัวเนี้ย x ลบสาม ให้มันได้ x ยกกำลังสามตัวเนี้ยก็นั่นก็คืออะไร x ยกกำลังสองนั่นเอง ดูนะนะครับ x ยกกำลังสองคูณ x ตัวนี้ นักเรียนได้ x กำลังสามครูเขียนเร็วๆเลยนะครับ เอามาคูณต่อ ได้ลบสาม x ยกกำลังสอง เอามาลบกันครับ ลบกันตัวแรกหายลบลบนะครับลบลบเป็นบวกลบสอง ลบสองบวกสาม นะครับลบสองบวกสามเหลือบวก x กำลังสองนะครับเหลือหนึ่ง อ่าดึงข้างบนลงมา ลบ x อ่ะคราวนี้มาดู หาตัวมาคูณให้มันได้อะไร หาตัวมาคูณให้มันได้ x กำลังสอง ลบนี้ออกก่อน หาตัวมาคูณให้มันได้ x กำลังสองนั่นก็คือ x นั่นเองเราก็จะได้ว่าเป็นบวก x ข้างบนนะครับบวก x ข้างบน อ่าคูณกันก็ได้เท่าไหร่ครับได้ x ยกกำลังสอง ลบ สาม x เห็นไหมครับมาลบกัน ข้างหน้าลบกันเหลือศูนย์ครับ ลบลบเป็นบวกครับก็เหลือ สอง x นี้ ดึงข้างบนลงมาครับ บวกสอง สอง x อันนี้เป็น x หาตัวมาคูณให้ได้ สอง x ตัวข้างหน้าเนี่ยเรามี x หนึ่งแล้วก็คูณด้วยอะไรครับเอ่ยก็คูณด้วยสอง นะครับคูณกันก็ได้ สอง x ใช้สีน้ำเงินแล้วกัน ก็ได้ สอง x อันนี้ก็เป็นลบหก เอามาลบกันข้างหน้าลบกันเหลือเท่าไหร่ครับหน้าลบกันเหลือศูนย์ลบลบเป็นบวกสองบวกหกก็ได้แปด นะครับไอ้ตัวนี้ เรียนดูนะ สี ออกส้มๆที่ครูไฮไลท์ไว้ด้านบนเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าผลหาร ส่วนตัวที่เหลือข้างล่างเนี่ยที่ครูจะไฮไลท์ไว้เป็นสีอะไรดีอ่ะเป็นสีทั้งหน่อย เอาเป็นสีชมพูเนี่ย ตัวนี้คือเศษ ตัวนี้คือเศษ เศษของผลเศษของการหาร ตัวนี้คือเศษ อันนี้คือการหารที่เรียกว่าการหารยาวนะครับหรือการหารโดยตรงเลยมีวิธีการหารอย่างนี้แต่ถ้าเรามีทฤษฎีบทเศษเหลือนักเรียน นักเรียนกำหนดไอ้ตัวโจทย์ให้มาเนี่ยครูใช้สีแดงเลยนะครับ ครูกำหนดไอ้ตัวโจทย์ให้มาเนี่ยคือ px เท่ากับ x ยกกำลังสาม ลบ สอง x ยกกำลังสอง ลบ x บวกสองตรงนี้ ครูเอาเลขสามตรงนี้แทนนะครับนักเรียน นะครับเห็นไหม ตรงนี้เลขสามเนี่ยเพราะอะไรครับนักเรียนดูเห็นไหม x ลบสี่อันนี้ x ลบสามเพราะฉะนั้นเราก็จะหา p สาม ก็คือการแทนสามลงไปใน x สามยกกำลังสาม ลบสองคูณสามยกกำลังสอง ลบสามบวกสอง สามยกกำลังสามได้เท่าไหร่นักเรียนยี่สิบเจ็ด ลบ สามยกกำลังสองเป็นเก้า เก้าคูณสองสิบแปด ลบสาม บวกสอง ยี่สิบเจ็ดลบสิบแปดเหลือเท่าไหร่นะเหลือเก้า ลบสามบวกสองเหลือลบหนึ่ง เก้าลบหนึ่งเหลือแปดเห็นไหมครับเท่ากัน เศษเท่ากัน เพราะฉะนั้น การใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือเนี่ยมันจะสะดวกในการนำมาหาเศษ เห็นไหมครับอันนี้คือเรารู้แล้วว่ามันคือเศษแปด เศษแปด คือถ้าเอา พี เอ็กซ์ นะครับ พี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ คือตัวนี้ ตัวโจทย์ให้มาเนี่ย เอาสีเขียวเนี่ยนะครับเนี่ยตัวโจทย์ให้มาเนี่ย หารด้วยไอ้เนี่ย หารด้วย x ลบสามเนี่ยนะครับมันจะเหลือเศษก็คืออะไรเศษก็คือแปด เรารู้เลยคือใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือมาหาเศษได้เลยแต่ถ้ามันหาร แล้วบรรทัดสุดท้ายไอ้ตัวเนี้ยทะลึ่งออกมาเป็นศูนย์ล่ะ ถ้าสมมุติ นะครับถ้าสมมติมันได้ศูนย์ ได้ศูนย์แสดงว่าอะไรนักเรียน ถ้าได้ศูนย์ ก็แสดงว่าหารลงตัว พอหารลงตัวปุ๊บนั่นก็คือตัวไหน ตัวที่เราเอามาหารเนี่ย คืออะไร คือตัวประกอบ โอเคไหม อันนี้คือเราจะนำไปประยุกต์ใช้ยิ่งฟังยิ่งงงอ่ะไม่ไม่การเสียเวลาเราก็ไปลองทำดูเลยนะครับว่าเขาใช้กันยังไงในในการนำทฤษฎีบทเศษเหลือเนี่ยมาช่วยในการแยกตัวประกอบอ่ะอันนี้ครูขออนุญาตลบนะครับเพราะมันไม่เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบของเรา ครูแค่อธิบายให้เฉยๆอ่าไปดูขั้นแรกเลยครับนักเรียนถ้านักเรียนทำเรื่องนี้เนี่ย กำหนดก่อนเลยครับอันนี้ครูกำหนด พี เอ็กซ์ เท่ากับ x ยกกำลังสามลบ สอง x ยกกำลังสอง ลบ x บวกสอง ตรงนี้นักเรียนต้องหาตัวเลขมาแทน นะครับต้องหาตัวเลขมาแทนเพื่อให้มันเป็นศูนย์โดยตัวเลขที่มาแทนเนี่ยนะครับก็คือเป็นตัวประกอบ ของตัวเลขตัวสุดท้ายตัวประกอบของตัวเลขตัวสุดท้ายในที่นี้ตัวเลขตัวสุดท้ายคือสอง ตัวประกอบของสองก็คือตัวที่หารสองลงตัวมีอะไรบ้างครับคือบวกลบหนึ่ง บวกลบสอง นะครับมีทั้งหมดสี่ตัว ก็ให้นักเรียนเลือกมาอ่ะครูสมมุติสมมุติครูเลือกเอ่อ หนึ่งแล้วกันอ่ะ สมมุติครูเลือกหนึ่ง ครูก็หา พี หนึ่งครับ พี หนึ่งเท่ากับ หนึ่งกำลังสาม ลบสองคูณหนึ่ง กำลังสอง ลบหนึ่ง บวกสอง ได้เท่าไหร่ครับ อ่าหนึ่งกำลังสามได้หนึ่ง หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งได้ลบสอง ลบหนึ่ง อาจจะเห็นว่าบวกลบเศษนักเรียนได้ศูนย์ เห็นไหมครับเมื่อได้เท่ากับศูนย์ต้องหาตัวเลขที่มาแทนเราได้ศูนย์นะถ้าแทนเราไม่ได้ศูนย์แสดงว่าใช้ไม่ได้นะครับนักเรียนอันนี้ครูสมมุติเลขหนึ่งได้ศูนย์พอดี พอมาได้ศูนย์แสดงว่า x ลบไอ้ตัวเนี้ย x ลบไอ้ตัวที่เราเอามาแทนเนี้ยแสดงว่านะครับแสดงว่า px นะครับ px คือโจทย์นั่นเองนะครับ หารด้วย x ลบอ่าลบตัวที่เรามาแทนที่ครูไฮไลท์ไว้นี่คือหนึ่งนะครับ x ลบหนึ่งหารลงตัว นะครับเพราะมันได้ศูนย์ นะครับเพราะตรงนี้มันเป็นศูนย์นะครับ เพราะมันเป็นศูนย์ พอมันเป็นศูนย์ก็เลยแสดงว่า px หารด้วย x ลบหนึ่งลงตัว หนึ่งเอามาจากไหนหนึ่งเอามาจากสีเขียวที่ครูไฮไลท์ไว้นะอ่ะแล้วก็มาตั้งหารตัวนี้เขาเรียกว่าการหารสังเคราะห์นักเรียนเอาแค่สัมประสิทธิ์มาเขียนก่อน สัมประสิทธิ์นักเรียนไปดูที่โจทย์นะครับหน้า x กำลังสามสัมประสิทธิ์คือหนึ่งหน้า x กำลังสองก็คือลบสอง หน้า x ก็คือลบหนึ่งนะครับแล้วก็สองเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องมาเขียนอย่างนี้ครับนักเรียน เขียนหนึ่ง ลบสอง ลบหนึ่ง สองเขียนอย่างนี้ อันนี้ต่อไปคุณจะเรียกหารสังเคราะห์นะ เขียนสัญลักษณ์การหารสังเคราะห์หน่อย แล้วก็ไอตัวสีเขียวๆเนี่ยนะที่ครูไฮไลท์สีเขียวไว้เนี่ยที่เราไปแทนใน px เนี่ยเอามาเขียนอย่างนี้ เลขหนึ่งก็เขียนเลขหนึ่งมันเป็นเลขสามก็เขียนเลขสามนะครับนักเรียนต่อมาครับดูในในเครื่องหมายการหารสังเคราะห์ ตัวแรกนักเรียนดึงลงมาครับเลขหนึ่ง นะครับมาอยู่ตัวแรกดึงลงมาเลย อ่าต่อมาให้นักเรียนนี่ เอามาคูณกันหนึ่งคูณหนึ่งได้เท่าไหร่นักเรียน หนึ่งคูณหนึ่ง ได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนักเรียนก็นำมาเขียนตรงนี้ แล้วคราวนี้ก็เอา ลบสองบวกกันนะครับตรงนี้ เอามาบวกนะ ไม่เหมือนกับการหารยาวนะครับหารยาวมาลบแต่หารสังเคราะห์เอามาบวกลบสองบวกหนึ่งได้เท่าไหร่นักเรียน ลบสองบวกหนึ่งเราได้ลบหนึ่ง เสร็จปุ๊บนักเรียนเอาตัวข้างหน้าเนี่ยมาคูณนี้ต่อคูณแนวทะแยงเนี้ย คูณตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งคูณลบหนึ่งได้ ลบหนึ่ง อ่ะเอามาบวกกัน ลบหนึ่งบวกกับลบหนึ่งได้เท่าไหร่ครับนักเรียนได้ลบสอง ได้ลบสอง ครูลบสีเขียวออกก่อนนะ ต่อมาครับนักเรียนคูณอีกครับ นี่เอาตัวหน้าสุดเนี่ยมาคูณกับ นี่ ได้เท่าไหร่เอ่ยได้ลบสอง อ่ะเอามาบวกกัน สองบวกลบสองได้เท่าไหร่นักเรียน สองบวกลบสองได้ศูนย์ ตัวข้างหน้านี้นักเรียนครับตัวข้างหน้าเนี่ยคือผลหาร นักเรียนดูตัวตั้งที่เรานำมาหารสังเคราะห์เนี่ยมันคือยกกำลังสาม มันยกกำลังสามอยู่ นักเรียนสังเกตไหมเนี่ยมันยกกำลังสามอยู่ นั้นผลหารมันเนี่ยจะได้ยกกำลังสองนะนักเรียนตัวนี้ก็คือถ้าครูเขียนใหม่ก็จะเป็นหนึ่ง x ยกกำลังสองลบ หนึ่ง x ลบสอง อันนี้คือผลหารอ่ะโอเคดังนั้นเรามา px มาเขียนใหม่ลูกเอา px มาเขียนใหม่ px อ่าเริ่มจากตัวโจทย์ให้มาเลยก็ได้นักเรียน px ตัวโจทย์ให้มาคือ x ยกกำลังสาม ลบสอง x ยกกำลังสอง ลบ x บวกสอง แล้วก็มาเขียนครับ ตัวแรกนักเรียน ตัวแรกคือตัวไหนครับตัวแรกก็คือตัวประกอบตัวแรกเลย ตัวประกอบตัวแรกครูใช้สีออกนี่ส้มๆนี่แหละกันก็คือตัวนี้ครับ ตัวที่เราใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือหารออกมาตัวใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือหาออกมาก็คือ x ลบหนึ่ง x ลบหนึ่ง คูณอ่าแล้วเราเอา x ลบหนึ่งเนี่ยไปหารสังเคราะห์นะครับได้ผลลัพธ์มาก็คือตัวนี้นะผลลัพธ์ก็คือตัวนี้ นะครับผลลัพธ์นี้เอามาเขียน ก็เป็นอะไรครับ x ยกกำลังสอง ลบ x ลบสอง นะครับอ่ะจากบนมาเป็นบรรทัดต่อมานะครับบรรทัดที่สอง ต่อมาเขียนอีกครับ x ลบหนึ่ง อ่ะวงเล็บหลังเนี่ยสามารถใช้ความรู้เรื่องการแยกเป็นสองเล็บได้ไหม อ่าก็เขียนครับเป็น x x แบบนี้อ่า คูณกันได้สองก็คือหนึ่งกับสอง คูณกันได้สองคือหนึ่งกับสอง ตัวสุดท้ายเป็นลบแสดงว่าสองเล็บเครื่องหมายต่างกันตัวกลางเป็นลบเลขมากเป็นลบก็เป็นลบสองอันนี้ก็เป็นบวกหนึ่ง นะครับก็ แยกตัวประกอบเสร็จแล้วใช้ความรู้บรรทัดสุดท้ายเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวครูไฮไลท์ให้นะครับ ตรงสีชมพูแล้วกันนะครับสีชมพูเนี่ย ใช้ความรู้เรื่องการแยกเป็นสองวงเล็บนะครับ การแยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บ ซึ่งครูพาทบทวนแล้วใน อี พี ก่อนหน้านี้อ่ะโอเคลองไปดูตัวอย่างที่สองอีกสักตัวอย่าง นะครับตัวอย่างที่สองขั้นแรกครับกำหนดมาเลย กำหนด พี เอ็กซ์ เลยนะครับ พี เอ็กซ์ เท่ากับ x ยกกำลังสาม ลบ เจ็ด x ยกกำลังสอง บวก เจ็ด x บวก สิบห้า ต้องหาตัวที่มาแทนแล้วได้ศูนย์ครับนักเรียนตัวประกอบของตัวนี้คืออะไรบ้าง มีอะไรบ้างครับ บวกลบหนึ่ง บวกลบสามบวกลบห้า บวกลบสิบห้า ตัวที่หารสิบห้าลงตัวนะครับ ลองแทนด้วยอะไรดี ครูลองแทนด้วยหนึ่งจะเป็น พี หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งกำลังสาม ลบเจ็ดคูณหนึ่งกำลังสอง บวกเจ็ดคูณหนึ่ง บวกสิบห้า หนึ่งกำลังสามได้เท่าไหร่นักเรียน หนึ่งกำลังสามได้หนึ่ง หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณนี้ก็ได้ลบเจ็ด นะครับอันนี้ข้างหลังได้บวกเจ็ด อ่ะบวกลบกันเสร็จเหลือเท่าไหร่นักเรียน บวกลบเสร็จเหลือสิบหก เห็นไหมครับสิบหกเนี่ยมันไม่เท่ากับศูนย์พอไม่เท่ากับศูนย์แสดงว่าใช้ไม่ได้นักเรียนต้องหาตัวเลขที่มาแทนแล้วมันได้ศูนย์นะครับ มันใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ก็ลบออก ก็ลองแทนอะไรต่อไปล่ะลองแทนได้ลบหนึ่งบ้างนะ p ลบหนึ่ง นักเรียนก็ได้เท่าไหร่ครับนี่ ก็จะได้เป็นลบหนึ่ง ยกกำลังสาม ลบเจ็ดคูณกับ ลบหนึ่งยกกำลังสอง บวกกับเจ็ดคูณลบหนึ่ง บวกสิบห้า ลบหนึ่งยกกำลังสามได้ลบหนึ่ง ลบหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งคูณนี้ก็ได้เป็นลบเจ็ด อันนี้คูณกันก็ได้ลบเจ็ด บวกสิบห้า เท่ากับศูนย์ อ่ะนะตัวนี้ถ้าเราแทนด้วยลบหนึ่งจะได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นเราจะได้อะไรครับแสดงว่าอะไร แสดงว่า px เนี่ยตัวโจทย์เนี่ยโจทย์เราเนี่ยนะครับ หารด้วย x ลบ r x ลบตัวที่เอาไปแทน ตัวที่ไปแทนคืออะไร ตัวที่เราเอาไปแทนก็คือลบหนึ่ง นะครับตัวที่ไปแทนคือลบหนึ่งเพราะฉะนั้น x ลบ ลบหนึ่ง นะครับเพราะสูตรมันเป็นอะไรสูตรเอ่อสูตรหรือทฤษฎีบทมันคือ x ลบ c เดี๋ยวครูหาที่เขียนให้ดู นะครับสูตรมันคือ x ลบ c นะครับเราก็เลยต้องเป็น x ลบตลอด งั้น x ลบลบหนึ่งหรือมันก็คืออะไรครับตัวนี้ หรือมันก็คือ x บวกหนึ่งนั่นเอง นะครับ x บวกหนึ่งนั่นเองเราก็มาหารสังเคราะห์นะครับ หารสังเคราะห์ก็เขียนตัวเลขครับเขียนสัมประสิทธิ์นะครับเขียนสัมประสิทธิ์เขียนเอาใช้สีแดงแล้วกันครับสัมประสิทธิ์ ก็คือเลขหนึ่ง ลบเจ็ด เจ็ด สิบห้าหารสังเคราะห์ครับ เอาตัวที่อยู่ใน px ออกมานะครับตัวที่อยู่ใน px ก็คือลบหนึ่ง ก็เอามาตั้งหารกันเป็นลบหนึ่งนี้ตัวแรกดึงลงมาครับก็คือหนึ่งดึงลงมาเลยอ่ะ ลบหนึ่งคูณหนึ่งได้เท่าไหร่นักเรียนลบหนึ่งคูณหนึ่งได้ลบเจ็ดตัวนี้คูณตัวนี้นะ เอาตัวนี้คูณตัวนี้คูณตัวนี้ โอเคไหมอ่ะ ต่อมาเอามาบวกกันครับ บวกกันได้ลบสิบสี่ ลบสิบสี่ คูณกันครับไม่ใช่สิครูเขียนผิดโทษทีนะครับ มันต้องได้ลบหนึ่งก็ว่าอยู่ ลบหนึ่งโทษทีนะครับครูคิด อะไรเพลินๆไปนะ เอานี่คูณกันได้หนึ่ง นะครับใส่ลบเป็นลบหนึ่ง โอเคไหมครับแล้วก็เอามาบวกกัน บวกกันได้ลบแปด ลบหนึ่งคูณลบแปดได้เท่าไหร่ครับ ลบหนึ่งคูณลบแปดลบลบคูณลบเป็นบวกก็เป็นแปดอย่างนี้ นะครับตัวนี้คูณตัวนี้นะ คูณนี่ได้ตัวนี้นะครับ ต่อมาครับเจ็ดบวกแปดได้เท่าไหร่ เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า ต่อมาครับลบหนึ่ง ลบหนึ่งเอามาคูณสิบห้า ได้เท่าไหร่ครับ ได้ลบสิบห้า อ่าสิบห้าบวกลบสิบห้าเหลือศูนย์ไอ้ตัวเนี้ยตัวนี้คือคำตอบ อ่าตัวนี้ นะครับนี่คือคำตอบ อ่ะเอามาเขียนใหม่ครับตัวตั้งมันเป็นพหุนาม ดีกรีสามเพราะฉะนั้นคำตอบของมันก็คือเป็นพหุนามดีกรีสอง ก็จะได้เป็น หนึ่ง x ยกกำลังสอง ลบ แปด x บวกสิบห้า นะครับนี่คือคำตอบ ของการหารสังเคราะห์นะครับเราก็มาเขียนเริ่มต้นใหม่ครับ px px อ่ะโจทย์ให้มานะ px เป็นอะไรครับ px ก็คือ x กำลังสาม ลบ เจ็ด x ยกกำลังสอง บวก เจ็ด x บวก สิบห้า ไปดูพหุนามตัวแรกพหุนามตัวแรกตัวที่แยกตัวประกอบออกมาได้คือตัวไหนครับก็คือตัวที่เป็นตัวประกอบของมันตัวที่เป็นตัวประกอบของมันตัวแรกก็คือ x ลบลบหนึ่งหรืออะไรครับ หรือคือ x บวกหนึ่งนั่นเอง ครูก็เขียนเป็น x บวกหนึ่ง เมื่อตัวประกอบเนี่ยนะครับตัวประกอบนะมามาตั้งหารพหุนามมันก็ได้คำตอบออกมา คำตอบที่ออกมาก็คืออะไรครับนี่ ตอบที่ออกมาก็คือ x กำลังสอง ลบ แปด x บวก สิบห้า อันหน้าครับเขียนเหมือนเดิมครับก็เป็น x บวกหนึ่ง วงเล็บหลังครับแยกเป็นสองวงเล็บได้ไหม นะครับแยกเป็นสองวงเล็บ คูณกันได้สิบห้าบวกลบกันได้แปดก็คืออะไรครับ สามกับห้า ตัวสุดท้ายเป็นบวกแสดงว่าสองวงเล็บเครื่องหมายเหมือนกันไปดูตัวกลางเป็นลบแสดงว่าใช้ลบลบ อ่า แยกตัวประกอบเสร็จแล้ว โอเคนะครับนี่ก็คือตัวอย่างที่สองนะครับคือการใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือแล้วก็การหารสังเคราะห์นะครับมาช่วยในการแยกตัวประกอบไปดูที่หน้าถัดไปหน้าถัดไปก็เป็น แบบฝึกหัดที่สิบสองนะครับ ครูก็ให้มาหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อก็ให้นักเรียนไปฝึกจะได้เกิดความรู้ความชำนาญสำหรับ อี พี หน้าครูก็จะมาสอน แยกตัวประกอบที่เป็นพหุนามดีกรีสูงกว่าสามสูงกว่าสามก็เป็นพวกดีกรีสี่ดีกรีห้าครูจะมาสอนว่าต้องทำอย่างไรสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาก่อนนะครับก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูเสือด้วยสำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ